สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พอดีวันนี้ผมหยุดงานนะครับ ก็ถือโอกาส ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ แล้วก็พอดีได้ขึ้นมาแอวที่อ่างเก็บน้ำแม่อ่างนะครับ อยู่ที่บ้านปางงุ้นตำบลสลอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศ ภาพบรรยากาศวิวงามให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนโดนะครับ โดในที่นี้ก็คือว่าเป็นหน้าผาที่ ผมถ่ายด้านล่างที่หันแบบขาวๆเป็นหน้าผาทางบนนะครับที่บนยอดดอยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ทางเดินขึ้นไปนะครับ ก็พอดีผมเป็นคนในพื้นที่นะครับก็พอที่จะรู้เส้นทางเดินขึ้นไป นะครับแต่ถ้าเป็นคนต่างถิ่น ถ้าจะมาแอวนะครับจะแวะมาแอวหรือผ่านมาสนใจจะแอวนะครับก็สามารถติดต่อทางผู้นำเปิ้ลแล้วก็เปิ้ลจะมีคนที่ชำนาญทางนะคนในพื้นที่นะครับปา เดินขึ้นนะครับ นอกจากจะมีโดที่ที่จะชมวิวแล้วนะครับมันจะมีถ้ำนะครับมันจะมีถ้ำหลายถ้ำมากเลยนะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามโดนะครับเปิ้ลฮ้องว่าถ้ำ ผาเขียวแล้วก็มีถ้ำหลายอย่างนะครับ มีมีที่นั่ง นั่งพักด้วยนะครับที่เจ้าบ้านเปิ้ลช่วงพัฒนาเปิ้ลจะทำ ไว้นะครับแล้วก็เปิ้ลจะมีประเพณี ขึ้นโดฟังธรรมตัวเองนะครับ เปิ้ลจะจัดทุกปีนะครับแล้วก็จะมี จุดบั้งไฟนะครับ ครับอันนี้ผมมาถึงบนโดแล้วนะครับ จะเป็นหน้าผาเงือบหน้าผานะครับแล้วก็สามารถสูงนะครับสามารถมองมาหันวิวที่สวยงามนะครับ ก็จะมีทะเลหมอกน้อยๆนะครับพอดีผมขึ้นมา ขวายแล้วนะครับ ก็ยังยังได้หันวิวงามอยู่นะครับ ใครที่ผ่านมานะครับสนใจจะไม่แอลก็เจิญแวะแอลได้นะครับ อันนี้โดอยู่ด้านหลังนะครับหลังต้นไม้ที่บังนี่นะครับ แล้วก็จะมีถ้ำทางบนที่ดำๆนี่จะเป็นถ้ำนะครับ ที่เปิ้นใจจัด ประเพณีที่ว่าคือ อ่านิมนต์ตุเปิ้นขึ้นมาเทศธรรมนะครับ แต่ใดก็เดี๋ยว เจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ